ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อีกหนึ่งวันนะครับที่ผมได้มาทำการไลฟ์สดนะครับก็ อย่างที่เราขึ้นหน้าจอบอกทุกท่านนะครับว่ามันจะมีอยู่สองเทคนิคนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องอาการคิดลบนะครับเพราะว่าอาอย่างที่เรารับทราบกันอยู่นะครับว่าทุกวันนี้ นะชีวิตของเราที่เราอยู่กับปัจจุบันนะฮะแล้วก็มีอาชีพที่เราทำกันอยู่เนี่ย บางครั้งบางสิ่งบางอย่าง เราก็คิดดีก็คือคิดบวกนะครับแต่บางครั้งบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เราก็คิดลบเหมือนกัน แต่วันนี้ครับสองข้อนี้ที่ผมจะมาบอกเทคนิคกับหลายๆท่านนะครับหรือว่า กับพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับว่า ทำไมเกี่ยวกับเรื่องสองเทคนิคนี้ผมถึงมาพูดคุยแล้วก็ มาเจอกับ ทุกๆท่านในวันนี้นะครับอย่างเมื่อคลิปที่แล้วนะที่ผมบอกไปว่าในเรื่องของ พลังของการบวกใช่ไหมครับแต่วันนี้ผมจะให้อีกแง่หนึ่งนะฮะให้เราได้มองภาพทั้งสองด้านเลยนะครับก็คือในแง่ของเรื่องความคิดลบกับตัวเราเองนี่แหละครับเพราะว่าอย่างข้อหนึ่งนี้นะฮะเขาบอกว่า ถ้าเราขาดในเรื่องของแรงศรัทธาในตัวเองเนี่ย มันก็จะเป็นปัญหากับตัวเราเป็นอย่างมากนะครับก็คือความคิดของเรานั่นเองนะครับเพราะอะไรฮะเพราะว่าตัวเราเนี่ย เราขาดแรงศรัทธาตัวเราในสิ่งที่เราทำ นะครับไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรนะครับไม่ว่าเราทำธุรกิจแบบไหนนะครับหรือว่า แม้กระทั่งพี่น้องเกษตรกรเองนะครับที่ประกอบธุรกิจอาชีพเรื่องการเกษตรนะครับถ้าเราหมดแรงศรัทธาหรือเราขาดสิ่งสิ่งหนึ่งสิ่งใดตัวนี้ไปเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ย เกิด มโนคิดของตัวเองนะฮะคิดแต่เรื่องลบๆนะครับนั่นก็คืออย่างผมยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างตัวผมเองก็ได้นะครับว่าการที่เราขาดแรงศรัทธาตัวเองเนี่ยอย่างทุกวันนี้ที่ผมประกอบธุรกิจอาชีพส่งเสริมนะครับในเรื่องของโกโก้นะครับแล้วก็ในเรื่องของหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวพันโกอินเตอร์นะครับแต่ด้วยที่ ผมเองก็ต้อง คิดในเรื่องของบวกเข้ามาช่วยด้วยนะครับถ้าไม่อย่างนั้นนะฮะเราเราขาดในเรื่องของพลังความคิดของคำว่าคิดบวกเนี่ยเราก็จะประสบปัญหาเราจะเจอในเรื่องของแรงเสียดทานหรือแรงศรัทธาที่ตัวเราเองเนี่ยมันขาดหายไป นะครับอย่างทุกวันนี้นะฮะเหมือนที่หลายๆท่านที่เจอผมนะครับที่ผมลงภาคพื้นที่ไปนะครับคือไปเยี่ยมแปลงบ้าง นะครับไปส่งเสริมบ้างนะครับก็ ในนามของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าสิบเก้าจำกัดนะครับผมละวิโรจน์สันติวัฒนาพรนะฮะก็ เช่นเคยนะครับที่เรามาพบปะพูดคุยกันนะครับแล้วก็วันนี้ผมอยากให้ ทุกๆท่านนะครับที่รับชมไลฟ์สดนะครับหรือว่า บางท่านที่เข้ามาดูย้อนหลังนะครับฝากทุกท่านกดแชร์กันด้วยนะครับหรือหลายท่านนะครับที่ มีจุดมุ่งหมายนะครับมีเป้าหมายของตัวเองว่าเราอยากจะมีอาชีพ ที่ยั่งยืนนะครับวันนี้ผมเองก็เลยต้องเสนอตัวนิดนึงนะครับบอกกับทุกท่านว่าบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดนะที่ผมดำเนินธุรกิจอาชีพอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ย่างเข้าสู่ปีที่เจ็ดกำลังจะหมดปีแล้วนะครับตรงนี้แหละครับในเมื่อ แรงศรัทธาที่เราขาดหายไปเนี่ยฉะนั้นวันนี้ เราก็จะมาเติมเต็มกันนะครับโดยเฉพาะ สองข้อที่ผมบอกนะครับมันมีทั้งเรื่องของ แรงศรัทธาของตัวเองนะครับแล้วก็ทั้งเรื่องของความมั่นใจกับตัวเองสองข้อนี้เลยเดี๋ยวผมก็จะ ลงลึกไปนะครับให้ทุกท่านได้ มีมีในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องความรู้บ้างนะครับเอามาใช้กับชีวิตประจำวันกับตัวเราเองบ้างนะครับหรือแม้กระทั่งพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับฉะนั้น ธุรกิจอาชีพที่เราทำนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะถ้า เราขาดในเรื่องของแรงศรัทธาไปเนี่ยมันจะเกิด ภาพลบนะครับแม้กระทั่งสมองเราเองนะฮะมันจะคิดแต่เรื่องลบๆอยู่ตลอดนะครับฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาให้เทคนิคนะครับแล้วก็บอกกับทุกท่านว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้แล้วเราจะแก้กับมันยังไงนะครับก่อนอื่นนะฮะก็บอกกับหลายๆท่านก่อนนะครับว่า บริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดนะครับที่ผมทำธุรกิจอาชีพส่งเสริมเนี่ยก็เป็นเรื่องโกโก้กับหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวนะครับก็ ฝากบอกกับทุกท่านเลยนะครับที่ อยากจะปลูกนะครับอยากจะปลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นโกโก้ไม่ว่าจะเป็นหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวนะครับก็โทรเข้ามาพูดคุยกันนะฮะศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า สอง สี่ หก สองนะครับเพราะว่า อย่างตัวผมเนี่ยที่ผมยกตัวอย่างก็คือเป็นเรื่องใกล้ตัวนี่แหละครับว่า ถ้าเมื่อไหร่เนี่ย ผมขาดในเรื่องของแรงศรัทธาตัวผมเองไปเนี่ยมันก็ทำให้ผมเนี่ยเกิดความคิดลบกับตัวเองแล้วสิ่งที่ผมทำมาตลอดเนี่ยมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะบอกกับทุกท่านนะครับว่า ให้เรานะฮะ เปลี่ยนความคิดตัวเองนิดนึงนะครับทุกสิ่งทุกอย่างทุกปัญหาที่มันเกิดนะครับทุกคนเจอหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ช่างนะครับแต่ให้เรานะฮะมีความศรัทธาในตัวเองให้สูงที่สุดนะครับมีความศรัทธาตัวเราเองเนี่ยให้มากที่สุดนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรดีไปกว่าตัวเราแล้วนะครับที่เราจะมีแรงศรัทธาในตัวเราเองนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเราย่อมรู้ดีนะครับว่าเรากำลังทำอะไรณตอนนี้เองแม้กระทั่งผมเองนะครับทำมาตลอดต่อเนื่องฉะนั้น ผมจะขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้เลยเรื่องความศรัทธาในตัวผมเองเนี่ยเพราะอะไรฮะเพราะว่ามันจะนำพาธุรกิจอาชีพเนี่ยไปถึงกับพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับไปถึงกับครอบครัวของตัวเองด้วยแล้วก็ไปถึงกับบริษัท เมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดที่ผมก่อตั้งมานะฮะแล้วก็ทำมาอย่างยาวนานถึงตอนนี้เลยนะครับ ก็เท้าความกันนิดนึงนะครับว่า บริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดเนี่ยโดยการนำของผมนะฮะผมเองก็ส่งเสริมอาชีพตรงนี้มาตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะครับด้วยที่เราทำด้วยความไม่พร้อมแต่เรามีแรงศรัทธาในตัวเองก็คือเป็นในเรื่องของร้านค้าใช้ชื่อร้านเมธารินนะฮะเมื่ออดีตปีหกหนึ่งที่ผ่านมานะครับผมก็ใช้ชื่อร้านตัวนี้ส่งเสริมอาชีพนะครับแล้วก็มาถึงทุกวันนี้เลย มันก็ทำให้ธุรกิจอาชีพของโกโก้เนี่ยมีความชัดเจนขึ้นและมันก็เติบโตขึ้นนะครับเป็นลำดับลำดับของมันเองนะครับบางท่านก็เข้าไปดูในเพจของบริษัทบ้างแล้วนะครับว่า ความเจริญเติบโตนะฮะในรูปของแบบของบริษัทเนี่ยผมทำตั้งแต่ เรา ไปนำเสนอนะฮะส่งเสริมเรื่องต้นกล้าแล้วเราก็ ไปเยี่ยมเยียนพี่น้องเกษตรกรนะครับแล้วเราก็รับซื้อผลผลิตกลับคืน จนมาถึงณปัจจุบันนี้เลยนะครับด้วยแรงศรัทธาที่ผมมีความตั้งใจทำเนี่ย ก็ส่งผลให้บริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดเติบโตขึ้นนะครับเป็นลำดับของมันเองนะฮะยกตัวอย่างเช่น เมื่อเดิมทีผมเองก็ จดทะเบียนนะฮะเป็นร้านค้าแล้วมาเป็นในรูปของบริษัทด้วยเงินทุนจดทะเบียนหนึ่งล้านบาทนะครับจนตอนนี้เราเองก็ปรับนะครับปรับเพิ่มขึ้นจากหนึ่งล้านบาทมาเป็นห้าล้านบาทนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยมีความศรัทธาในตัวเองนะครับศรัทธาในรูปแบบของบริษัทที่ผมมีความมุ่งมั่นทำอย่างต่อเนื่องนะครับจนเราประสบความสำเร็จมาระดับหนึ่งนะครับในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพแล้วก็รับซื้อผลผลิตพี่น้องเกษตรกร นะครับ เป็นอย่างนี้เป็นประจำเลยนะครับเราทำอยู่ตลอดส่วนพี่น้องเกษตรกรท่านไหนนะครับที่ยังตกหล่นก็มีอยู่นะฮะที่ปลูกแล้วเนี่ยนะครับผลผลิตเราออกแล้วแต่เราก็ยังหาที่ขายอยู่ก็มีเหมือนกัน นะครับก็ยินดีนะฮะก็โทรเข้ามาพูดคุยกันนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า สอง สี่ หก สองนะครับหรือว่า พี่น้องที่เป็นข้าราชการนะครับที่จะเกษียณอายุนะครับหรือเป็นในเรื่องของรัฐวิสาหกิจ เรื่องของเอกชนนะครับท่านเองก็สามารถที่จะร่วมนะครับร่วมในเรื่องของการเป็น ลูกค้าลูกไร่ของทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดได้นะครับ เป็นเรื่องของโกโก้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของหมาก นะเดี๋ยวผมจะขยายความลงลึกไปเรื่องของหมากอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ในเบื้องต้นนี้ที่ผมขึ้นหน้าจอทุกท่านได้เห็นนะครับว่าเราเองก็อยากจะมีในเรื่องของเทคนิคเข้ามาแก้นะครับเข้ามาปรับปรุงนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดปัญหาขึ้นหรือว่าเราเนี่ยอาจเป็นคนที่คิดแล้วเนี่ย อาจจะเป็นการคิดลบนะครับแล้วเราจะทำยังไงกับมันที่ไม่ให้สิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยเข้ามาอยู่ในสมองเราเข้ามาอยู่ในตัวเรานะครับก็ฝากทุกท่านนะฮะฝากทุกท่านกดแชร์นะครับที่เข้ามารับชมไลฟ์สดทุกช่องทางนะฮะเพราะผมเองตอนนี้ก็มาไลฟ์สดนะเพื่อพบปะพูดคุยนะครับกับทุกๆท่านนะฮะแล้วแล้วก็กับพี่น้องเกษตรกรของเราเองด้วยนะครับที่เป็นลูกไร่ของบริษัทด้วยนะครับหรืออาจจะเป็นลูกไร่ของที่อื่นนะครับที่มีความประสงค์นะครับอยากจะขายกับบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดนะครับตอนนี้เราเองก็เติบโตขึ้นเป็นลำดับลำดับของมันเองนะครับทุกวันนี้เราก็ยังทำธุรกิจอาชีพโกโก้อยู่เหมือนเดิมนะแล้วก็ ส่ง นะครับส่งกับทางต่างประเทศเขานะที่เขามาทำการรับซื้อนะก็คือเป็น partner กันนะครับที่ทำอยู่ตอนนี้เลย นะฉะนั้น ฝากข้อหนึ่งนี้นะครับไปให้กับทุกท่านนะครับได้รับรู้นะฮะว่า เรานะฮะต้องมีความศรัทธาในตัวเราเองก่อนเป็นอันดับแรกนะครับไม่ฉะนั้น การที่เราเนี่ยคิดลบมันก็จะเข้ามาสู่ในวงจรของตัวเราเองแล้วเราก็จะไม่ประสบความสำเร็จทุกสาขาอาชีพที่เราทำทุกธุรกิจที่เราทำ นะนี่ก็เป็นข้อหนึ่งนะครับที่บอกกับทุกท่านไปนะฮะส่วนข้อสองนะฮะข้อสองนี้นะครับเขาบอกว่า เรานะฮะ จะต้องมีความมั่นใจในตัวเราเองนะครับในสิ่งที่เราทำอยู่ นะไม่อย่างนั้น การที่เราเนี่ยคิดลบมันก็จะมาสู่ตัวเราเหมือนกัน ถ้า เรามัวแต่ คิดว่า ทำไปแล้วกลัวคนอื่นเขาจะตำหนิ นะครับทำไปแล้วกลัวมันจะไม่ดี นะฮะทำไปแล้วกลัวมันจะไม่ work นะครับความกลัวสิ่งต่างเหล่านี้แหละครับที่มันทำให้เราเนี่ยไม่มีความมั่นใจในตัวเราเอง นะฮะฉะนั้น เราก็ต้องมีความมั่นใจตัวเองด้วยนะครับมันถึงให้เราเนี่ยเป็นคนไม่ไม่คิดลบนะครับแล้วให้เราเนี่ยเป็นคนคิดบวกอยู่เสมอ นะครับก็เราลองมาดูตัวเราเองนะครับว่าอ่าเราจะเป็นคนที่ขาดแรงศรัทธาตัวเองหรือเราจะเป็นคนที่ขาดความมั่นใจตัวเราเองนะก็ให้เราลองดูตัวเราเองได้นะครับเหมือนผมทำถึงทุกวันนี้นะฮะถ้าผมมัวแต่กลัวไม่มั่นใจตัวเองนะครับบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดก็จะไม่ยืนอยู่สภาพแบบนี้ถึงเจ็ดปีนะฮะเราก็ทำมาตลอดต่อเนื่องนะทำทุกอย่างนะทั้งส่งเสริมอาชีพทั้งรับซื้อผลผลิตนะครับเราก็ทำอย่างนี้อยู่เป็นประจำนะก็ product ที่สองนะฮะที่เราทำอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับเพราะว่าผมมีความมั่นใจตัวเราเองเนี่ยผมก็ต้องส่งเสริมอาชีพแล้วก็ ทำอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาคือในเรื่องของ หมากสูงตูดแหลมหน้าขาวนั่นเองนะครับก็ขอบคุณนะขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดผมฝากกดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้ก็อยากจะมาบอกนะครับว่าให้หลายๆท่านเนี่ย เป็นคนที่เรานะครับอย่าไปคิดลบมันให้เราคิดบวกแล้วฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเหมือนที่ผมทำทุกวันนี้นะครับก็ ผมก็ต้องมั่นใจตัวเองในสิ่งที่ผมทำนะฮะแล้วก็วันหนึ่ง ผมก็ต้องประสบความสำเร็จเหมือนที่ผมตั้งใจเอาไว้นะครับเพราะว่าบริษัทเมธารินเราเนี่ยทำอย่างนี้มาตลอดนะครับทำมาตลอดเลยนะฮะทั้งลงพื้นที่ทั้งเยี่ยมแปลงนะยามว่างก็มาทำการไลฟ์สดนะครับพบปะพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรด้วยและกับทุกๆท่านด้วยนะครับหรือบางท่านเนี่ยกำลังมองหาอาชีพก็มีนะครับอยากจะมีอาชีพเสริมก็มีนะครับหรือว่าท่านที่กำลังจะเกษียณอายุราชการนะครับ ตัวนี้มันก็ตอบโจทย์ให้กับหลายๆท่านได้เหมือนกันนะครับโดยการที่เราลองศึกษาดูนะฮะเข้าไปดูในเพจของบริษัทได้เหมือนกันนะครับ เป็นในเรื่องของโกโก้แล้วก็ในเรื่องของหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวพันโกอินเตอร์นะครับทุกวันนี้ผมเองก็ส่งเสริมกับทั้งสหกรณ์การเกษตรนะครับทั้งกับพี่น้องเกษตรกรทั่วไปนะครับโดยเฉพาะ ผมเองก็ไป ร่วมประชุมใหญ่นะครับร่วมประชุมใหญ่กับทางสหกรณ์การเกษตรมาสองที่ละนะครับทั้งที่แม่สอดแล้วก็ทั้งที่แม่ละมาดนะนั่นก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งนะครับที่บริษัทเมธารินพูนทรัพย์เนี่ยเราส่งเสริมอาชีพหลากหลายนะครับพร้อมกับมีความมั่นใจในตัวเองอย่างสูงสุดนะครับว่า เราทำแล้วเนี่ย เราก็ต้องรับซื้อพี่น้องเกษตรกรกลับคืน นะครับก็ให้ความมั่นใจนะให้ความมั่นใจกับทุกท่านนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าผมขาดสองข้อนี้ไปนะฮะก็คงจะต้องคิดลบกับตัวเองอยู่ตลอดว่า เราจะไปซื้อเขายังไงได้นะครับหรือเราจะไปยังไงต่อนะนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ ไม่น่าคิดนะครับคือเป็นการที่เราคิดลบฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เราคิดบวกเสมอนะครับเราไม่ต้องไปกลัวนะครับความกลัวนี่แหละฮะมันทำให้เราขาดความมั่นใจในตัวเองนะครับซึ่งการที่เราอยากจะประสบความสำเร็จในอาชีพ ทุกอาชีพนะครับมันก็จะไม่สำเร็จนะวันนี้ก็เลยมาบอกกับทุกท่านนะครับแล้วก็มาให้เทคนิคกับทุกท่านนะครับว่า ถ้า เราขาดสองตัวนี้ไปเราจะทำยังไงนะครับง่ายๆครับคำตอบมันอยู่ตรงนี้เลยนะฮะสองข้อนี้เราจะมาตอบตรงที่ว่าให้เรานะฮะใช้กฎแห่งการแทนที่นะง่ายๆเลยนะครับใช้กฎแห่งการแทนที่นะฮะ ใช้กฎแห่งการแทนที่เนี่ย เขาบอกว่าใช้ยังไงนะครับเราใช้กฎแห่งการแทนที่ด้วยการที่เราเนี่ยคิดบวกนะครับทำดี นะครับแล้วก็ ไม่ต้องกลัวสิ่งต่างที่มันยังมาไม่ถึง นะครับเราใช้กฎพวกนี้นะฮะ เข้ามานะฮะเข้ามาแทนที่ให้กับตัวเราเองและเราก็จะไม่เจอในเรื่องของปัญหาความคิดลบนะเราก็จะเป็นคนที่คิดบวกอยู่เสมอ นะครับสิ่งนี้แหละครับที่ผมอยากจะมาพูดคุยแล้วมาบอกกับทุกท่านนะครับพร้อมกับในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพนะครับฝากทุกท่านด้วยนะครับบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าสิบเก้าจำกัดยังดำเนินธุรกิจอาชีพเป็นปกติเหมือนเดิมทั้งโกโก้ทั้งหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวนะครับซึ่งตอนนี้ ในวงการส่งเสริมอาชีพเนี่ยมันก็มีทั้งสองขั้วนะทั้งขั้วบวกขั้วลบนะฉะนั้นเราต้องมองในเรื่องของขั้วบวกอยู่เสมอเพราะว่าผมเองก็ลงพื้นที่และทำอยู่ตลอด นะครับพร้อมกับรับซื้อพี่น้องเกษตรกรอยู่ตลอดและก็มีลูกค้านะครับหรือมีพี่น้องเกษตรกรเนี่ยให้ความไว้วางใจนะครับด้วยการที่โทรเข้ามาพูดคุยนะฮะแล้วก็โทรเข้ามาอยากจะปลูกนะครับอย่างเช่น ผมไปส่งนะครับไปส่งต้นกล้าให้กับพี่น้องเกษตรกรเราทางภาคอีสานเนี่ย ก็มีนะครับ อยากจะปลูกเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างนะครับอย่างหมากเนี่ยผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับหมากเนี่ยหนึ่งไร่มันใช้ได้สี่ร้อยต้นนะครับของการปลูกนะฮะก็ ปลูกสองคูณสองเมตรนะครับหนึ่งไร่นะครับปลูกสองคูณสองเมตรใช้ต้นกล้าถึงสี่ร้อยต้นแต่ถ้าเป็นโกโก้เนี่ยใช้ต้นกล้าแค่หนึ่งร้อยต้นนะครับสี่คูณสี่เมตรซึ่งมันต่างกันนะฮะแต่ทั้งสอง product นี้เลยเนี่ยมันเป็นไม้ยืนต้นนะครับไม้ยืนต้นที่น่าสนใจนะครับแล้วเก็บเกี่ยวได้ตลอดอย่างโกโก้เนี่ย ทุกวันนี้เก็บเกี่ยวได้เดือนละสองครั้งนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นหมากเป็นหมากเนี่ยเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับได้เดือนละหนึ่งครั้ง นะแล้วก็มันอยู่กับเรายาวนานครับอย่างโกโก้เนี่ยอยู่กับเราได้ถึง ห้าสิบหกสิบ ปีเลยนะฮะลงทุนแค่ครั้งเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวพันธุ์โกอินเตอร์เนี่ยลงทุนครั้งเดียวเนี่ยอยู่กับเราได้ถึงสามสิบปี นะครับฉะนั้นเราจะเห็นนะครับว่า หมากเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นหมากกลมๆนะฮะที่เขาไปตากแห้งหรือเป็นหมากที่เคี้ยวกินกับภูนะครับหมากชนิดนี้ที่บริษัทเมธารินพูนทรัพย์เราทำการส่งเสริมอาชีพเนี่ยเป็นหมากอุตสาหกรรมส่งออกนะครับไปทำเรื่องของสีทาบ้านสีย้อมผ้าสีรถยนต์นะครับแล้วก็เป็น snack ของขบเคี้ยวนะฮะของขบเคี้ยวที่ทางไต้หวันเนี่ยเขาจะมีสาวเชียร์หมากนะครับ เชียร์หมากแล้วก็เคี้ยวตัวนี้อยู่เป็นประจำนะครับส่วนของไทยเราเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าถ้าเราเข้าไปดูใน ในสื่อของช่องทาง Shopee Lazada นะครับเขาจะมีแพ็คเป็นซองขายเหมือนที่ผมเคยมาโชว์ให้หลายๆท่านได้ได้ดูกันนะครับก็นั่นก็คือ ปลายทางเขานะฮะปลายทางของของในเรื่องการส่งเสริมอาชีพนะก็คือหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวพันธุ์โกอินเตอร์นะครับส่วนเรื่องโกโก้เนี่ยเราก็จะเห็นเป็นประจำอยู่แล้วนะครับว่า โกโก้เนี่ยเขาก็ไปแปรรูปได้หลายอย่างแล้วก็ส่งออกเหมือนกัน ทำเป็นเม็ดแห้งนะอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆตัวนี้นิดหนึ่งนะบางท่านก็ยังไม่เห็น นะก็ตัวนี้เลยนะเนี่ยที่เป็นในเรื่องของ ปลายทางปลายทางคือเวลาเก็บผลผลิตแล้วนะครับเขาก็เอาตัวนี้ละฮะ ไปทำการแปรรูปเป็น snack ของขบเคี้ยวนะครับแล้วก็อมเขาเรียกเป็นตัวปิงหลานนะครับอ่าอีกตัวหนึ่งนะครับก็ จะมีรายได้ของพี่น้องเกษตรกรด้วยในเรื่องของกาบหมากนะครับกาบหมากก็คือตัวนี้นะฮะตัวนี้ที่มันอยู่ติดกับต้นหมากเรานั่นแหละครับเพราะกาบหมากตัวนี้เนี่ยเขาสามารถไปทำเรื่องของถ้วยชามช้อนนะฮะแทนภาชนะในเรื่องของกล่องโฟมได้เหมือนกันนะครับก็สวัสดีนะฮะสวัสดีคุณสุนันทาด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะฮะแล้วก็ฝากแชร์กันด้วยนะครับ ก็วันนี้อย่างสองเทคนิคที่ผมมาบอกกับทุกท่านนะครับว่าในเรื่องของการประกอบธุรกิจอาชีพนะครับหรือสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเราต้องมีแรงศรัทธาตัวเราเองนะครับแล้วก็เราต้องมีความมั่นใจในตัวเราเองให้สูงนะครับไม่อย่างนั้น ตัวเราเองนี่แหละครับมันจะเกิดความคิดลบกับตัวเราอยู่ตลอดนะอันนี้ก็ วันนี้นะครับก็ฝากฝากกับหลายๆท่านด้วยนะในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพด้วยนะครับแล้วก็ วันนี้ผมเองก็มีโอกาสได้มาพูดคุยทักทายเหมือนกันนะก็ครับก็ขอบคุณมากนะคุณสุนันทานะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับที่ยังไม่ได้กล่าวทักทายกันนะครับฝากกดแชร์กดติดตามในเพจของบริษัทกันด้วยนะครับ นะสองข้อนี้อย่าลืมนะฮะที่ผมมาบอกในวันนี้นะครับเรื่อง แรงศรัทธาตัวเองนะครับแล้วก็ในเรื่องความมั่นใจในตัวเองในการทำธุรกิจอาชีพนะครับถ้าสองข้อนี้เราเกิด มีความคิดลบในตัวเราเองนะฮะเราก็ใช้ เปลี่ยนตัวเองนะครับในการใช้กฎ เขาเรียกว่าเป็นกฎแห่งการแทนที่นะฮะเข้ามาแทนที่สองข้อนี้ได้เลย ด้วยด้วยการที่เราเนี่ยคิดดีนะฮะคิดบวกนะครับแล้วก็พูดดีทำในสิ่งดีๆนะฮะให้มันเป็นบวกอยู่เสมออย่าไปทำอย่าไปคิดในสิ่งที่มันลบๆแล้วมันก็จะเกิดปัญหากับตัวเราเองนะทั้งที่เราทำธุรกิจอาชีพหรือแม้กระทั่งทั้งที่ตัวเรานะฮะ ทำอาชีพราชการอะไรของเราเองอยู่นะฮะก็ให้เราคิดบวกอยู่เสมอ นะครับ ก็ ครับแล้วก็ อีกนิดนึงนะฮะ อ๋อครับก็คุณคุณสุนันทานี่ก็เป็นลูกไร่ทางบริษัทนะฮะซึ่งอ่าอยู่ใน ในส่วนของสหกรณ์การเกษตรอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะก็ขอบคุณมากแกก็เข้ามารับชมไลฟ์สดอยู่เป็นประจำนะครับ นี่ก็คืออ่าส่วนหนึ่งนะครับที่ทางสุนันทาแกก็ปลูกไปแล้วนะสองปีสองปีกว่าแล้วนะครับมั่นใจว่าต้นก็เลยเลยสูงท่วมหัวไปแล้วนะครับก็จะได้ใกล้เวลาของมันแล้วนะฮะนี่ก็สิ่งหนึ่งนะครับที่ มีความมั่นใจในตัวเองนะครับในการที่เราเนี่ย ปลูกนะครับปลูกหมากหรือเราจะปลูกโกโก้ก็แล้วแต่นะครับ ผมเองในนามของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าสิบเก้าจำกัดนะครับเราเองก็มุ่งมั่นนะมุ่งมั่นแล้วมั่นใจทำในสิ่งที่เราทำอยู่ตลอดนะฮะว่างเว้นผมก็มาไลฟ์สดมาพูดคุยนะครับแล้วก็มาให้คำแนะนำบางสิ่งบางอย่างให้กับหลายๆท่านด้วย นะครับเพื่อเราไปใช้กับชีวิตประจำวันเราเองได้นะครับหรือว่า สามารถที่เป็นวิทยาทานให้กับหลายๆคนได้เหมือนกันนะครับในสิ่งที่เราทำอยู่ นะโอเคนะครับก็วันนี้ ผมเองก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะครับแล้วก็อีกหลายท่านที่ชมย้อนหลังนะยังไงก็โทรมาพูดคุยกันนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า สอง สี่ หก สองนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมมีสิ่งดีๆนะฮะก็ค่อยมานำเสนอแล้วก็มาพูดคุยกันนะครับขอให้ทุกท่านนะฮะดูแลสุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้ฝนฟ้าตกทั่วเลยนะครับแล้วก็ รู้สึกมีน้ำท่วมหลายๆจังหวัดด้วยนะฮะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วก็มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งสวัสดีทุกท่านนะครับ